นี่ไข่มดแดงหากินแบบบ้านๆ
ใช่ห้างเดียว
เห็นพอห่างไหม
บ่เห็นตัวห้าง อัน เจ้าคำสีไปแง่ใช่สิ เนี่ยพญาทองพญาสายสัน
เพิ่นบ่ได้ไปช่วงนี้
โอ้ยมันจะโดนใจ
ระวังได้แม่ระวัง
รถนู่นนี่ไว้ที่แตกแล้ว
ห่วยพอดีแล้ว แช่น้ำเลย
เมื่อได้ขอเมื่อได้ แม่เราบ่เลยเอาใครอยู่เลย ใครอยู่เนาะ นี่น้ำไม่รู้ โอ้ยคือร่มใช่หรอ ก็มีสีแม่ถั่วงอกก็มีขายกันนะ
เฮ็ดเบิ่ง
มันไม่แนวเห็ดเห็นในถั่วงอก คนแย่หรือไปหา แม่เลย อันเด็กก็จังเฮ็ดสูง ย่านของเจ้าใหม่ดม มาถึง มาถึงเสียว่า
นี่แม่จิตต่ำเลยระวังเด้
เอาสิไปจุดไหน
แต่มาเบิ่งแม่มาเบิ่ง
บ่ใครบ่ใครเนาะ
บ่มีนี่คันตรง
บ่ใคร คนแย่ล่ะนี่แย่อยากเอาแย่
โอ้ย
บ่มี
นี่แต่แม่มันมาเนี่ย
มีแต่แม่
มันยังไข่
ฮะ
ยังไข่บ่ยักเนาะ
เนี่ยคนแม่ก่อนจักอยากบ่จัก
โอ้ยตำรวจ โอ้ย หลายเติบหลายเติบ
ห้างต่ำๆนี่ สาวไปเทิงหัวห้างสูง
เอ้ยไข่มดแดง แม่น จานจักบาทแม่ไข่มดแดง เฮ็ดเป็นจาน
เลยเลย
ขามเปียก ผักติ๋วก็ได้ เพราะว่าเขาตัดออกเบิดมันสิบ่งาม
ไม่รู้มันมียอดมะขามอะไร
โอ้ ยากอยู่แล้วยอดมะขาม
ขามบ่มี มีแต่บักมะขามเปียก
มะขามเปียกนี่ทำไม่เป็นเลย ยังไม่ถึงแต่แม่ไปหาคนได้ เอาหนึ่งค่ะ โอนได้ไหมคะ ได้ไหม ไม่ได้ก็สั่งดังค่ะ เพราะว่าถ้าล้างสดก็ฝากเลย อยากอยู่หลายวันแล้วแต่มันไม่มีตัวแดงๆ ก็เลยลำบากใจมาก
เพราะว่าอันตัวแดงๆ นี่คือเขาเอามามันก็บ่งาม